เราจะไปปิดท้ายช่วงข่าวภาคเหนือตอนบนกันนะครับที่เรื่องราวของมหาวิทยาลัยนเรศวรได้มีการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นประชาชนจัดทำรายงานผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมหรือว่า EIA นะครับในโครงการบ้านคนไทยประชารัฐครับ ประชาชนชาวเชียงใหม่เข้าร่วมรับฟังความคิดเห็นการจัดทำรายงาน EIA หรือว่ารายงานผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมโครงการบ้านคนไทยประชารัฐครั้งที่ 1ซึ่งบริษัทเชียงใหม่รายวันร่วมกับมหาวิทยาลัยนเรศวรจัดขึ้นเพื่อเป็นการจัดทำรายงานประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมในการดำเนินโครงการบ้านคนไทยประชารัฐเพื่อลดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมที่อาจเกิดขึ้นจากโครงการจากนั้นก็จะนำข้อมูลรายงานเสนอต่อสำนักนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในส่วนกลางเพื่อทำการขออนุมัติในการก่อสร้างซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาก่อสร้าง 18 เดือนครับ
สำหรับโครงการบ้านคนไทยประชารัฐจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเป็นโครงการของกรมธนารักษ์ตั้งอยู่ในตำบลช้างเผือกด้านหลังศูนย์สินค้าเกษตรภาคเหนือเป็นอาคารห้องพักอาศัยรวมทั้งหมด 8 ชั้น 7 อาคารจำนวน 1,170 ห้องราคาห้องละประมาณ 699,000 บาทค่ะและสามารถผ่อนเดือนละไม่เกิน 4,500 บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา 30 ปีนอกจากนี้ยังมีอาคารพาณิชย์ 3 ชั้นอีก 2 อาคารจำนวน 10 คูหาโดยจะมีการเปิดนะคะให้จองสำหรับกลุ่มผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก่อนหลังจากที่ห้องยังเหลือห้องว่างนะคะจึงจะเปิดให้ประชาชนทั่วไปที่มีรายได้ไม่เกิน 35,000 บาทต่อเดือนมีสิทธิ์จองเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ครับก็